สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพี่ลมนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับมีอะไรมานำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับก็ยังอยู่ในช็อปใน Shopee เหมือนเดิมนะครับ บางทีก็เรียกผิดนะ Shopee ก๊อปปี้อะไรทุกอย่าง โอเคนะครับ ใน Shopee นะครับในครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้สาธิตแล้วก็ได้สอนเรื่องของการเบิกเงินนะครับ เมื่อมีคนสั่งซื้อสินค้าเนี่ยแล้วเบิกเงินออกมาจากอ่า Shopee นะครับใช้เวลาไม่นานนะครับ อย่างวันเนี้ยผมในในวันที่ผมอัดวิดีโอเนี่ยนะครับ ผมได้ทำการ กดโอนเงินจาก Shopee เนี่ยตอนเช้า อ่าตอนบ่ายผมเงินเข้าแล้ว อืมเร็วมากนะครับ เร็วมากแต่บางวันก็อีกวันหนึ่งถึงจะเข้านะครับ อีกวันหนึ่งถึงจะเข้าโอเค คราวนี้เรามาดูกันเลยว่า คราวนี้ วันนี้นะครับ การที่อ่า Shopee จะโอนเงินเข้ามาให้เราได้เนี่ยเราจะต้องเพิ่มบัญชีของเราลงไปนะครับใน Shopee ก่อน ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนเรื่องของการเพิ่มบัญชีนะครับ แล้วก็การเพิ่มบัญชีบัตรเครดิตนะครับ รวมกันเลยทีเดียวนะครับโอเคก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่อ่า Shopee นะครับ กดเลย Shopee นะครับ แล้วให้เรา หาเครื่องมือตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ ทั้งใน Android และใน iOS iOS นะครับ ให้หารูปฟันเฟืองให้ได้ นะครับ ใน Android บางทีก็จะเป็น สามจุด สามจุดตรงนี้นะครับ ก็เข้าไปที่ สาม จุด อ่าผมได้แล้วผมก็จะเอานิ้วไปจิ้มที่ตรงนี้นะครับ จิ้มเลย เสร็จแล้วก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เราสังเกตก็จะมีในส่วนของ ข้อมูลบัญชีธนาคารและบัตร ให้เรากดเลยครับ นะครับ อ่าเราก็จะเจอนะครับ เราก็จะเจอในส่วนของ การเพิ่มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นธนาคารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัตรเครดิต ผมขอเลือกในส่วนของการเพิ่มนะครับ บัญชีธนาคารก่อนนะครับ ผมก็จะนิ้วจิ้มที่เพิ่มบัญชีเลยครับ นะครับ พอเรากดเลือกตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีรหัสนะครับ ตรวจสอบนะครับว่า ความถูกต้องนะครับ ว่าถูกต้องไหมอะไรยังไงนะครับ เราก็ใส่รหัสที่เขาส่งมานะครับ รหัสอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมขอดูอีกทีนะ บางทีก็จำไม่ได้นะครับ ความจำสั้นนะครับ แต่รักฉันยาวอุ้ยหนานะครับสองเก้าศูนย์หกเก้าหกหกเก้า ถูกไหม สองเก้าศูนย์ อ่าเห็นไหมคือถ้าเราส่งเรากดไม่ไม่ไม่ทันนะครับ มันจะให้เราส่งใหม่ เดี๋ยวผมส่งไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมรอกดซ้ำเลย นะครับ ว่ามันจะส่งเลขอะไรมานะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเพิ่มบัญชีธนาคารนะครับ มันก็จะ สติ๊กมากนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของเงินเงินทองทอง อ่า อย่างตอนนี้มันไม่ยอมโอนเงินมาให้หมายไม่ยอม สองเก้าศูนย์ หกเก้าหก อ่าเห็นไหมครับ ได้แล้วคราวนี้เนี่ยนะครับมันก็จะให้เราทำอะไรครับ กรุณาตรวจสอบว่าคุณใส่ชื่อและหมายเลขตัวถูกต้องไหมก็ให้เราใส่ชื่อของเราเข้าไปเลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วเราก็ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนเข้าไปนะครับ อ่าเสร็จแล้วให้เราทำการ กดนะครับก็คือใส่ ชื่อนามสกุลแล้วก็ บัตรประจำตัวประชาชนลงไปแล้วก็กดต่อไปได้เลยนะครับ อ่าพอเข้ามาในหน้านี้เสร็จแล้วมันจะถามเรื่องของการเพิ่ม สมุดบัญชีนะครับก็ให้เราเพิ่มบัญชีธนาคารเข้าไปได้เลยนะครับว่าเรามีบัญชีธนาคารอะไรอ่าเดี๋ยวผมหา บัญชีธนาคารมาใส่ให้ดูแล้วกันเนาะนะครับจะได้เห็นภาพ ว่าเราใช้ สมมติว่าผมจะใช้ บัญชีของใช้บัญชีของอะไรดีครับ เอ่อก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าเพื่อนๆใช้บัญชีอะไรอย่าง อ่ะผมจะลองใช้ อ่ะผมจะใช้ธนาคารกรุงเทพแล้วกันนะครับ อ่าอันนี้ก็คือ ลองใส่ดูเนาะนะครับแต่ว่าบัญชีบัญชีนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับก็ใส่ชื่อชื่อนะครับก็ให้ตรงกับบัญชีที่เราใช้เลยนะครับ อ่าแล้วเราก็ใส่เลขที่บัญชีไปเลยนะครับ เลขที่บัญชี นะเห็นไหมมันจะมีบอกด้วยนะครับว่าใช้ธนาคารอะไรเร็วเร็วสุดก็คือจะเป็นอะไรครับเป็น เอส ซี บี นะครับเป็นกสิกรแล้วก็เป็น บี บี แอล อะไรวะ แบงก์กรุงเทพหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อธนาคารนะครับเราก็กดจิ้มตรงที่ผมเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมก็เลือกเป็นอ๋อ บี บี แอล เป็นกรุงเทพผมก็เลือกกรุงเทพแบบนี้ นะครับมันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้เนาะนะครับ เสร็จแล้วผมก็ทำอะไรต่อผมก็กดตกลง ก็กดเสร็จนะครับก็กดเสร็จ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เราให้เรากด อ่าตรงนี้เลยนะครับกดปึ๊บ อ่า เอ่อ คุณได้เพิ่มอ่าไหมมันมีการแจ้งมานะครับเสร็จแล้วผมก็จะลองกลับเข้าไปดูนะครับที่ ในส่วนของบัญชีอีกครั้งหนึ่งนะครับคือตรงนี้ เข้าไปดูว่ามีไหมข้อมูลบัญชีนะครับ โอเคเห็นไหมข้อมูลบัญชีมาแล้ว นะครับ ก็ เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการเพิ่มบัญชีลงไปนะครับก็คือทำแค่นี้เอง โอเคนะครับอันนี้คือสำหรับการเพิ่มบัญชีก็จบไปแล้วนะครับต่อไปเราจะมาทำการเพิ่มนะครับ บัตรเครดิต บัตรเดบิตอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำการเลือกซื้อแล้วก็สั่งซื้อเวลาที่เราจะโอนเงินให้กับ Shopee เนี่ยนะครับ เราเพิ่มยังไงนะครับ วิธีการเข้ามาก็คือให้เราเข้ามากดที่ตรงนี้เพิ่มบัตรเครดิตและเดบิตนะครับ ก็กดเลยนะครับ จิ้มเข้าไปจึง มันก็จะเข้ามาหน้านี้เหมือนเดิมเห็นไหมครับ มันจะให้เราใส่ชื่อนะครับ อ่าใส่ชื่อ ตามที่ เขากำหนดนะครับ ทีนี้เนี่ย ในส่วนของที่ของผมเนี่ยนะครับ ผมทำไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น ขึ้นอ่าคือทำตามเสร็จก็กดตกลงไปเรื่อยๆ มันจะมีให้เรา confirm นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเกิดว่าผมแก้ไขบัตร บัญชียังไง เดี๋ยวผมจะเข้ามาทำให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็คือดูเรื่องของการเพิ่มบัญชีลงไปใน Shopee ก่อนละกันนะครับ เพื่อเวลาที่อ่า เวลาที่เราต้องการจะสั่งซื้อของนะครับอ่าไม่ใช่สั่งซื้อของคือเวลาที่ มีการโอนเงินหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเจอตรงนี้นะครับ เวลาอ่า Shopee โอนเงินให้เราเนี่ยเราก็จะได้ รับเงินเลยนะครับ โอเคเนาะนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็ลองใช้กันดูนะครับ หวังว่าจะช่วยทำให้เพื่อนๆมียอดขายนะครับ รับเงินเข้ากระเป๋าได้อย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ อยากได้อะไรเพิ่มเติมอยากให้ช่วยสอนแนะนำอะไรติชมบอกกันได้นะครับ ผมจะทำการ ศึกษาและลองเอามาทำเป็นวิดีโอสอนไว้ให้นะครับ โอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามและ subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พบกันในวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม